ซับ ต้องนิน น้องกินไหม กินมะละกอไหมลูกมา มาเร็ว เอาไหมหิวเลยยัง มาเร็วมา อร่อยนะ กินไหม มาเร็วอย่านอนพอง มาแต่น้อง มาแต่น้อง มาเร็ว มาเร็วกินไหมอย่านอนพองดูตรงนี้เนาะ เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ มาเร็ว กินไหม น้องกินไหม มาเร็วมา อย่านอนพองอะไร มาเร็วมา มาเร็ว มา เอาเลยไหม เนี่ยกินไหม กินไหม หิวแล้วไหม นอนโพงนี่นี่ มาเร็ว ดมก่อนดมก่อน ดมก่อนใจของกินไหมว่า มะละกอนี่อร่อยอร่อยนี่ตำก็แซ่บ เร็ว ลองกินมะละกอดิบมั่งนะลูกกินแต่สุกหวานขึ้นเหลามาเร็ว น้องนำซับ เอามา ลองแล่ก่อนเลยน้อง ร่อยไม่ร่อย เล่นนะเล่นหนึ่ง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 แย่คนแย่คนหนึ่ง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  กินไหม น้องกินไหม กินไหมคะมาเร็ว เอาไหม เอาไหมอาการเป็นยังไง ยังไม่หิวยังเช้าอยู่เลยแม่มาปลุกตอนเช้าเหรอ ให้นำซับ ผมนำซับครับ ผมคือนำซับครับมาเร็ว จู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 เนี่ยเร็ว น้อง แม่มาปลุกเช้าไปเลยลูก อาแต่เร็ว หลอกก็นี่ร้อยๆนะแม่ตาล แบ่งให้กินนะ ไม่ปกติแม่ตาลตำตำหมดแล้ว เร็วกรอบๆอร่อยอร่อยเร็ว จากสวนยายแดงเร็ว มาตาเร็ว ไม่หิวเหรอไม่หิวเหรอนี่นี่แน่นี่แน่อันนี้แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้แน่นี่แน่ติ๊บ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 มาเร็วมาเร็ว นี่แม่หั่นให้บางๆแล้วเนี่ยกินได้ค่ะ ไม่แข็ง ฟันน้องคมมีตายนี่น้องมาเร็วมาเร็ว มาจ้ะ น้อง กินไหม กินอ่ะนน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 น ตัวนี้ต้องค่อยๆหยอกหน่อยเพราะว่าน้องมาใหม่น้องยังไม่ชินเดี๋ยวน้องกาดลาวมาเร็วมาเร็ว น้องกินไหม กินไหมคะ น้องก็รอ ไม่กินเนอะแม่เออน้องไม่หิวดี ยังเช้าอยู่เลยแม่ มาเร็วกินแล้วเดินออกมา กินไหม มาตาน้องเร็ว มาเร็วมา มาเร็ว มาเร็ว น้ำซับ น้ำซับกินไหม นาง ทองนิน ทองนินทำอะไรเว้อ ทองนินทำอะไรเว้อทองนิน ทองนิน นิน ทองนิน คนรอ ทำอะไรเว้อ น้องทำอะไร คนรอ คนรอ มาเร็ว น้ำซับ น้องไม่กินเหรอ กินไหม ไม่หิวเธอ ไม่หิวทีเหรอ เร็ว มาตาเร็วอย่าเล่นตัว โนโนโนตรงนี้โนโน มาเร็วมาน้องมา มาตา มาเร็ว นอนอาบแดดบายบายเลยนะมาเร็วมา มาแล้วขี้ดื้อ มาละมาละ กวนพี่ทองนินแล้วเนาะ ฮึ ฮึ เอาเลยทองนิน แมวจะกินหมาแล้วพี่น้อง แมวจะกินหมาแล้ว ก็นอนสบายใจเฉิบแล้วน้องจะมากวนอะไรเฮงๆนู่นเร็วดูทองนินนอนเนาะ เห็นไหม ใครจะทำอะไรก็ช่างหัวเขานะ นายนินนะ เฮงเฮง เฮงมันยังอย่างเฮงขี้ดื้อหืมหืมหืม หืม น้องทำอะไร นู่น พ่อน้องทำอะไร นู่นนู่น นั่นนะ นั่นนะ นินนิน เฮงกวนน้องป่ะ เฮงมันกวนน้องเหรอ